โอเคสำหรับ quest นี้จะเป็น quest ที่สองของ ในการล่ามอนนะครับ เป็น quest ล่าไอ เจ้ากอริลลาสีชมพูนะครับ เคยฆ่ามันไหมเบส
ไม่เคยไม่เคยมาที่นี่เลย
เอ้ยเอาตัวนี้ไปด้วยเอาไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะเหมือนลมเนี่ย
อะไรอะ
เออมันจะช่วยรักษากลิ่นแก๊สของเอ่อลิงได้ลิงจะตดใส่เรา
ได้
แล้วมันจะทำให้เราใช้ใช้ของไม่ได้ ไอ้ตัวนั้นเนี่ยใช้แก้
ได้
โอเคป่ะทางนี้ จริงๆด่านนี้มันจะ ไม่มีฝนนะแต่ ด่านนี้ไม่มีฝนแล้วก็จะสุ่มๆได้ มันเป็นป่าเขตร้อนไงป่าดงดิบ โอเคนี่ไงตัว เฮ้ยไม่ใช่ดีว่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนู้น สวยเราปลาผิด ตัวลูกมัน จะฆ่ามันไปก่อน ได้เป็นเกะกะขวางทาง โอ้ยโดนตัวไฟ ดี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 ไหนเนี่ย คือถ้าคนเล่น ที่ เอาเลย แจ็ค โอ้ย สวย นายมีไอ้ไอ้นั่นไหม ไอ้ลูกบอลอะปาใส่มันหน่อย ปาใส่มันหน่อย ปาไม่ได้ เดินเรา เฮ้ยมันยังไม่โดนมันยังไม่ขึ้น โอ้โห ไม่มีอะไรเฮ้ยใส่มันใส่มัน ไม่อันนี้ก็จะมาอัด วิดีโอก็จะลง โอ้ จะโดนลบ อืม เดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมันล้มเออแหละตามไปซัดเลย ก็ก็ก็อย่าเพิ่งเอ่ออย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มากเพราะมันจะสั่นมันจะแผ่นดินไหว เป็นไงบอกให้กระโดดหลบเจ้ย อีกอยู่ มาอีกแล้ว โอเค ซ้ำ เร็วจริง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หนีแล้วหนีแล้ว เฮ้ย เจ้ยไม่หลับ นอนนานเกินไป อ้าวโดนตดตายแล้วตายแล้ว โอ้ยโดนว่ะ ใช่มันยากยากเฮิบเฮิบ เนี่ย ไปซัดไปซัดแล้ว ใกล้ตายแล้ว แร่แร่แร่ โอ้ย ตาย